ไม่ต้องห่วงนะพ่อ
เก่งติด
พ่ออยู่แล้ว
มาเจอเสือสาวพราวเสน่ห์ มายืนมาเท ร้องทาง
หล่อนะเราอะ
ขอบใจไม่ต้องชม
เสียดาย มีเมียซะแล้ว
สายฟ้ามึงมายืนเลยมานี่
บอกไม่มีไง
อ้าวเหรอ
ปากดีเหลือเกิน
มาทางนี้
เดี๋ยวจะสั่งสอนให้หายซา วันนี้เสือป่าต้องเศร้า
ทำไม
จะจับเสือสาวเข้าส่งจำกัดยัดกง ขัดเกลา
พยายามจะหมดเสียเวลาลูก
เสร็จพ่อไม่ต้องห่วงไปยังไง
ระวังตัวด้วยสายพี่โดน
ถ้าไม่อยากตายถอยกองโจรกลับไป
เดี๋ยวรู้แน่แม่ทัพหน้ามา
ชอบผู้หญิง
เก่ง
เจอโจรป่าวันนี
เขามาทำศึก
้
เก่งเหลือเกิน
จะมาชอบ
ดูเจรจา ภาทีดูแล้วไม่มีใครเท่าเกิดมีใจรักอยากเข้าไปลุกอย่างนี้
สายพี่ลุน
ถูกใจเรา
ถ้าไม่อยากตายถอยกองโจรกลับไป
พี่ ฆ่ามันเลยลูกสู้ได้ไหมเนี่ยเก้าฉันสู้เอง
ถ้ามีฝีมือ
เราเตือนเจ้าแล้วนะ
ก็เข้ามาเลยดีกว่า
ไม่ต้องไปเสือกเขา เขามาทำศึก
มาเลยจัดการ
ไอ้นี่เจอผู้หญิงไม่ได้เลยเดียวสิ ระวังตัวด้วยลูก
อะไรของมึงเนี่ย
นี่
นี่
อะไร
ทำไม
ดูนี่
มึงอยู่เฉยๆมันเป็น
อ๋อ อยู่บนชนะไง
ของน้องกู
นี่ไง
ก็ฉันอยู่บนไง
คอยดูเฉย
ก็นี่ไงข้างบนเนี่ย
ก็ฉันชนะไง
ก็นี่ไง
เฮ้ยนั่นเมียมา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
มึงอยู่เฉยๆ
สำหรับเดือนหน้าเดือนมีนาก็ยังมีวันว่างอยู่หนึ่งคืนครับคืนวัน
เขาเรียกว่าคนศึก
เดี๋ยวเก้าฉันสู้เองเดี๋ยวเก้ารู้
ที่ 10มีนาครับพี่น้อง สนใจติดต่อกันได้ครับงานเขาเลื่อนไปนะครับ
เฮ้ยอย่าห้ามกูเสือกจริงๆไอ้นอนไม่ต้องยุ่งกับเขาไอ้บ้า
สายพี่รู้วิชาอะไรของเจ้าเนี่ย
กูชอบ
มากไปแล้วนะ
ใจเฉย
มึงห้ามกูอีกแล้ว กูชอบอ่ะห้ามทั้งในเมืองทั้งนอกเมือง
สู้เขาน้องพี่
ฉันชนะไง
นี่ไง
ก็ฉันอยู่ข้างบนอ่ะ
ผู้ชายต้องอยู่ข้างบนสิ
อ่ะน้ำเพชรสอนมาไง
ไม่ต้องไปฟังมันพูดมั่ว
บนคอนโดมา
ใครกันเฮ้ย
อะไรยอม ไอ้หนูอะไร
สายพี่รุ้
มันดูเด็กพี่
ทำไม
ปล่อยลูกเลยใจเย็นๆลงไปก่อน
ถอยไปเดี๋ยวเข้าฉันสู้เอง กู นั่นแหละหาย
เอาละสยุ
เจอกูโอ้
บอกกันดี
เอามาโอ้ย
ทัศยุไม่ดูเลย
โหมึงเอาเมนลอยจะโคนเลยนะ
เข้ามา
ระวังตัวด้วยลูก
เข้ามาสิ
สายพี่รุน จะท้าฉันเหรอ
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
สายพี่รุน
เข้ามา
เอาเฮ้
ทัศยุ
สายฟ้า
จะหนีไปไหนวะ
จัดการมาเดี๋ยวนี้
ถ้ามึงชนะ กูจะให้มึงคบลูกสาวกูตกลงไหม
อ้าวเฮ้ย
จริงไหมเนี่ย อย่าโกหกนะ
ไม่โกหกคอยดูได้เลย
ช่วยแม่ให้ได้นะลูก จัดการมันลูก
สายฟ้าฆ่ามันเลย
หมีกู
หมีไม่ต้องกลัวนะหมีแล้ว
มันน่ากลัว มันน่ากลัว
หมีอยู่กับพี่พี่จะปกป้องหมีเองหมี